บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ดิฉันเด็กหญิงฟิตเราะห์ อาลีมามะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอิสลามบาเจาะวิทยา อำเภอบานังสตา จังหวัดยะลา วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ ภายใต้หัวข้อความภาคภูมิใจครอบครัวของฉัน สวรรค์ของฉัน ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ มีคนหลายคนให้ความหมายของคำว่าภาคภูมิใจ บางคนอาจคิดว่าการทำความดีแล้วมีคนชื่นชม ยินดี หรือการที่เป็นคนมีชื่อเสียง อำนาจ มีทุกสิ่ง มีทุกอย่าง และเกิดเป็นความสุข ทำให้คนเราให้ความหมายที่แตกต่างกัน แต่ความภาคภูมิใจของฉัน คือฉันภูมิใจที่ได้เกิดมาในครอบครัวของฉัน ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ครอบครัวคือความภาคภูมิใจของฉัน แน่นอนทุกคนก็มีครอบครัว ครอบครัวเป็นสถาบันหนึ่งในสังคมที่ประกอบด้วยสมาชิกตั้งแต่2คนขึ้นไป ที่มาอยู่ร่วมกันในครัวเรือนเดียวกัน ในฐานะสามี ภรรยา พ่อแม่ พี่น้อง มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เพราะครอบครัวเป็นการรวมตัวของบุคคลที่มีความรัก ความผูกพันกัน ช่วยเหลือกัน ครอบครัวเป็นสถาบันสังคมที่เล็กที่สุด ที่แต่กลับเป็นสถาบันที่มีความสำคัญที่สุด เพราะเป็นหน่วยสังคมแรกที่หล่อหลอมชีวิตของคนคนหนึ่ง เลี้ยงดูอบรมสั่งสอน ครอบครัวเป็นแหล่งผลิตคนเข้าสู่สังคม ซึ่งครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวที่มีขนาดกลาง มีสมาชิกทั้งหมด 8 คน คือแม่ พี่สาว2คน พี่ชาย4คน และฉันเป็นน้องคนเล็ก ส่วนพ่อของดิฉันได้เสียชีวิตตั้งแต่ดิฉันอายุ 8 ขวบ แต่ดิฉันยังคงจดจำใบหน้าของท่านได้ คำพูดบางคำพูดที่ท่านได้สอนในสิ่งที่ดีๆ ก็ยังคงจดจำในใจอยู่เสมอ ถึงแม้พ่อได้จากครอบครัวเราไปแล้ว ยังมีสมาชิกในครอบครัวที่ทำหน้าที่ทดแทนคำว่าพ่อ แม้ว่าจะเป็นในเรื่องของการสอนในหลักศาสนาอิสลาม เป็นคำสอนของอัลกุรอานและหะดีษมีแม่และพี่ชายช่วยสอนการละหมาด อ่านอัลกุรอานและเรื่องอื่นๆ ตั้งแต่เด็กๆจนปฏิบัติได้ถึงทุกวันนี้ ซึ่งถ้าพูดถึงสมาชิกแต่ละคนในครอบครัวของฉัน แต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ของตัวเองในแต่ละวัน แต่พวกเขาก็ไม่เคยลืมฉันในวันที่ฉันท้อ อยากได้กำลังใจ เขาก็พร้อมที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน พาฉันในที่ที่ฉันอยากจะไป การสอนการบ้านต่างๆ เขาก็จะมีเวลาให้ฉัน เวลาฉันป่วยก็จะมีแม่คอยดูแลฉัน มีพี่คอยถามว่าอยากกินอะไร มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันเสมอ ฉันรักครอบครัวฉันมาก และฉันก็อยากทำอะไรดีๆสำหรับครอบครัวของฉัน ฉันได้แต่ดูอาให้ครอบครัวของฉัน ร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะห์ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะห์ วะกินาอาซาบันนาร ท่านผู้ฟังคะ และยังมีหะดีษหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว อัฟดอลุกุมมัยยุซินูอิลาอุสรติฮีวะอานาอัฟดอลูลิอุสรติฮี ตะรวะฮุตัรมิซี ความว่าสิ่งที่ดีที่สุดในหมู่พวกคุณคือคนที่ดีที่สุดต่อครอบครัวของเขา และฉันดีที่สุดสำหรับครอบครัวของฉัน รายงานโดยตัรมิซี ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ในอนาคตต่อไป ดิฉันต้องเจอกับครอบครัวใหม่ที่มีดิฉันเป็นแม่ ดิฉันจะสร้างครอบครัวให้มีความภาคภูมิใจ อัลฮัมดุลิลละห์ ฉันภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตที่เกิดมาในครอบครัวของฉัน และฉันก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับครอบครัว วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์